สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งการคอมเมนต์การกดแชร์และทุกๆกำลังใจค่ะ ทุกๆเรื่องราวนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขแล้วก็สนุกสนานเพิ่มพลังของเรานะคะ อะไรไปต่อไม่ได้ เรารู้แก่ใจอยู่แล้วนะคะ move on ให้เร็วที่สุดเพราะว่ารักแท้และคนที่ใช่เขารอ connect กับคุณอยู่นะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะเราจะมาส่อง energy เขากันนะคะว่าเขาเศร้าใจแค่ไหนเมื่อไม่มีคุณนะคะสามภาพ Oracle Card เดี๋ยวโฟกัสที่ภาพที่1นะคะ ภาพที่2ภาพที่3เลือกไม่ได้กดหยุดไปก่อนค่ะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่1กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกภาพที่1นะคะกับ topic ของเรานะคะ วันนี้เรามาดูซิว่า เขาเศร้าใจแค่ไหนนะคะ เมื่อไม่มีคุณนะคะ คนกองที่1นะ ดูซิว่า จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอพลังงานสื่อสารถึงคนกองที่1ค่ะ เขาเศร้าใจแค่ไหนเมื่อไม่มีคุณ10ถ้วย แหมนะคะ ไม่ได้เศร้าใจธรรมดานะคะ อยากสร้างครอบครัว อยากมีความสุขกับคุณด้วย นะคะ2ดาบ2ถ้วย ว้าว คนกองที่2คนกองที่1นะ ขออีก2ใบค่ะ8ดาบ ไม่ได้เศร้าใจอย่างเดียวนะคะ อยากที่จะสร้างครอบครัวกับคุณด้วย อยากสร้างครอบครัวให้เรื่องราวระหว่างคุณนะคะกลับมาเป็นความอุดมสมบูรณ์ ความสุข กลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง2ดาบการตัดสินใจนะคะ ลังเลแล้วก็คิดอยู่ค่ะว่าจะยังไงดีนะ2ถ้วยคือการปรับความเข้าใจพูดคุยนะคะ ระหว่างคุณกับเขาอยากให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาค่ะ กลับมาเป็นความรักเป็นคู่รักกัน อยากนัดเจอกับคุณนะคะดินเนอร์ทานข้าวแล้วก็ได้พูดคุย ปรับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะความรู้สึกภายในใจเปิดอกคุยกันนะคะเขารู้สึกว่าคุณกับเขาสามารถที่จะเดินหน้าสู่ความสัมพันธ์ได้พัฒนาความสัมพันธ์ได้8ดาบคือการยังยึดติดยึดมั่นนะคะเด็กถือเหรียญคือการยังรอโอกาสนั่นเองนะคะ การรอโอกาสที่จะเข้ามาถึง เมื่อไหร่ที่จะได้มีโอกาสนั้น การเสี่ยงทาย การคิด แล้วก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณด้วย เขามีการคิด เขามีการวางแผนไว้ทุกสิ่งทุกอย่างภายในใจ แล้วก็ข่าวความคิดของเขา เพราะฉะนั้นตอนนี้รอโอกาสเท่านั้นที่จะได้เข้ามาพูดคุยกับคุณ ได้พบเจอหน้าคุณนะคะ ได้เข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้สึก แล้วก็สิ่งต่างๆในอนาคตซึ่งกันและกันนะคะ เขายังคงมั่นใจยังอยากที่จะเข้ามาหาคุณนั่นเอง มันเป็นความรู้สึกคิดถึง แล้วก็ความรักความผูกพันอยู่ตรงนี้นะคะ กำลังที่จะทำยังไงดีนะคะ คุณจะโอเคหรือเปล่า หรือว่าคุณจะไม่โอเค คุณจะตกลงหรือคุณจะปฏิเสธ มันเป็นความรู้สึกความสุขล้วนๆเลยที่เขารู้สึกว่าเวลาที่เขาอยู่กับคุณนะคะ เขามีความสุขเหมือนได้อยู่กับคนในครอบครัว เหมือนได้อยู่กับ คนที่มีความผูกพันกันนะคะ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นอยากให้ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาอบอุ่น แล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมมากๆ เศร้า เศร้าแน่นอน แต่มีความสุขกับช่วงเวลานะคะ ที่เขาได้เคย มีความอบอุ่นกับคุณ มีความสัมพันธ์ที่ดีก่อนหน้านี้ หรือว่าอะไรก็ตามที่ทำให้รู้สึกว่าคุณกับเขามีความสุขกันในช่วงเวลาหนึ่ง เพราะฉะนั้นอยากที่จะให้คุณกับเขากลับมาเป็นครอบครัวกัน หรือให้คุณกับเขาได้กลับมาสร้างครอบครัว พัฒนาความสัมพันธ์การเป็นคู่รักกันเหมือนเดิม ปรับความเข้าใจและพูดคุยกันนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่าได้แพลนในเรื่องของการสร้างครอบครัวได้คุยกันไว้อะไรแบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้น หรือถ้ายังไม่เคยได้คุย เขารู้สึกว่าเขาได้คิดนะคะ ได้คิดแล้วก็ได้วางแผนไว้ในใจอย่างที่บอก เพราะฉะนั้นยังยึดมั่นแล้วก็ยังรอโอกาสอยู่ค่ะ ที่จะเข้ามาปรับความเข้าใจแล้วก็พูดคุยกับคุณ คุณกับเขาอาจจะมีความ ไม่เท่าเทียมกันก็ได้ เช่นมีความแตกต่างกันนะคะ มีความที่ไม่เข้าใจการแตกต่าง แล้วก็ใครคุณอาจจะแตกต่างในเรื่องของอายุก็ได้นะคะ ทางไกลต่างชาติต่างภาษาก็ได้ เป็นพลังงานของ Two of Cups ที่มีความรู้สึกว่าผสมสารความรู้สึกลึกๆที่มันอยู่ในใจตรงนี้นะคะ ของเขา มันเป็นอะไรที่ลึกลงไปข้างในจนรู้สึกว่าต้องการที่จะได้กลับมาสร้างความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง ให้ความรู้สึกคุณกับเขาได้กลับมาเป็นความสุขอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้น Oracle Card นะคะ เป็น wording ของคำว่าอยากที่จะรักคุณทุกวัน อยากทำให้คุณมีความสุข อยากรักคุณทุกวันทุกเวลาเลยทีเดียว และอยากมองเห็นคุณมีความสุข อยากเห็นคุณมีความแบบว่า ความสุขในชีวิตของเขานะคะ เพราะฉะนั้นอยากมีความรัก อยากให้ความรักกับคุณทุกวัน คิดถึงคุณทุกวันด้วยนะคะ แล้วก็ ทั้งคือคิดถึงมากอะ่ะ มันเป็นความรู้สึกว่าคิดถึงและมีความต้องการที่จะได้เข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ไม่ได้เศร้าใจธรรมดานะคะ เป็น passion ของการรอคอยได้กลับมาสานความสัมพันธ์กันอีกครั้งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรไปต่อไม่ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้เขาก็ต้องรู้แหละนะคะว่าเป็นอย่างไร นั่นคือ energy พลังงานของคนกองที่1 เขาเศร้าใจแค่ไหนเมื่อไม่มีคุณนะคะ อยากที่จะดึงทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆสิ่งที่ดีกว่าอย่างแน่นอนอยากกลับเข้ามาเป็นครอบครัวกับคุณอีกครั้งหนึ่งสร้างความสัมพันธ์เป็นคู่รักของคุณอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นยังคงยึดมั่นกับการรอโอกาสนะคะเด็กถือเหรียญพัฒนาความสัมพันธ์นั่นเองนะคนกองที่1ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมค่ะฟังไว้เป็นอะไรดีๆนะคะมาส่องพลังงานเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้นะคะไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกกองที่2นะคะ topic ของเรานะคะวันนี้เรามาส่อง energy เขากันนะคะว่าเขาเศร้าใจแค่ไหนนะคะเมื่อไม่มีคุณนะคะเรามาดูซิ มาแล้วนะคะทุกคน Strength เศร้าใจหนักมากเลยรักคุณหมดหัวใจจะทำยังไงดีนะคะ The Hangman คุณกับเขาต่างคนต่างนิ่งกันเหลือเกินนะคะ สี่เหรียญ เป็นอารมณ์ของความรู้สึก รักหวงแหนนะคะตกหลุมรักคุณทั้งตัวและหัวใจเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าคิดถึงคุณมากนะคะคิดถึงมากจริงๆไม่รู้จะทำยังไงคุณมีเวทมนต์ต่อใจเขาเหลือเกินหลงรักหลงเสน่ห์ก็เก็บไว้ในใจนะคะเป็นความรู้สึกที่มันพรั่งพรูความรู้สึกของความโหยหาเหลือเกินถึงจะนิ่งๆแบบนี้แต่หวงแหนมากนะคะเขา รู้สึกเขาหวงแหนคุณมากๆเลยอะแต่เขาทำอะไรไม่ได้ได้แต่นิ่งๆนะคะเหมือนกับว่าอาจจะส่องคุณถ้าคุณไม่บล็อกเขาอาจจะรู้สึกว่าถ้าไม่ได้ส่องก็ได้มองรูปภาพอะไรเดิมๆเก่าๆเพราะฉะนั้นมันเป็นความรู้สึกภายในใจค่ะที่รู้สึกว่ายังหวงแหนหึงหวงคุณอยู่เลยถึงแม้มันจะทำอะไรไม่ได้ถึงแม้ได้แต่อยู่นิ่งๆก็ตามแต่หัวใจนี้มันรู้สึกว่า เป็นอะไรที่แบบทรมานเก็บไว้ในใจอดทนขันตินะขันติอะไรประมาณนี้นะคะทำอะไรไม่ได้เลยเขาอาจจะเป็นคนที่มีความอีโก้มีความองอาจดูมีความเป็นผู้นำดูเป็นเจ้าป่านะคะดูเป็นคนที่แบบว่าดุดันนะคะมีความเป็นผู้นำสูงเลยทีเดียวแล้วก็เป็นคนที่หนักแน่นเหมือนกันนะคะจะแสดงออกอะไรก็ต้องดูท่าทีหรือว่าดูจังหวะเวลาอะไรอย่างนี้ก่อนเนาะเพราะฉะนั้นสี่เหรียญก็เป็นคนที่หวงแหนมากๆเช่นกันอาจจะขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะเขาเป็นคนที่หวงแหนแล้วก็ยังคงไม่อยากที่จะปล่อยคุณไปไหนเลยนะคะกักความรู้สึกกักบางสิ่งบางอย่างไว้คือแบบว่าเหนี่ยวรั้งนะคะตัวตนแล้วก็ความรู้สึกของคุณไว้อยู่ในใจคนเดียวเพราะฉะนั้นหลงเสน่ห์คุณทั้งตัวและหัวใจคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะเขาก็หลงรักคุณมากขนาดนี้เก็บไว้อยู่ในใจนะคะ แล้วก็ได้แต่ นิ่งนะคะระหว่างคุณกับเขาต่างคนต่างนิ่งมากๆเลยนะคะ หรือว่าทิ้งระยะห่างกันออกไป7ถ้วยคิดถึงคุณนะนะคะคิดถึงคุณมากโหยหาคุณมากเลยนะคะ7ถ้วยคือความคิดถึงความจินตนาการการมโนถึงคุณส่องหาคุณนะคะแอบดูรูปคุณอะไรแบบนี้เนาะตัวตนของเขาธาตุน้ำราชาถ้วยเป็นผู้ใหญ่ friendly ดูดีมีเสน่ห์ดูอบอุ่นดูน่ารักดูขี้เล่นนะคะดูเป็นคนที่อัธยาศัยดีเข้ากับคนอื่นได้ง่ายและเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นได้ดีในเรื่องราวความรักให้เหตุผลให้ ให้ความรู้สึกกับคนอื่นได้ดี เพราะว่าเขาเป็นคนธาตุน้ำ เป็นคนมีเหตุผลทั้งอารมณ์ ดูเป็นคนที่เซนซิทีฟด้วยนะคะ เซนซิทีฟคิดมากลังเล บางครั้งถ้ายังตัดสินใจอะไรไม่ได้จะหยุดนิ่งก่อนนะคะ ต้องให้เชื่อใจและมั่นใจก่อนนะคนคนนี้ รักธรรมชาติ รักทะเล รักสัตว์ ชิลๆ สบายๆนะคะ ดูเป็นคนใจเย็น หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลานะคะ และเป็นคนที่แบบมีความอบอุ่นนะคะ ดูเป็นมิตร ดูไม่ได้คิดร้ายกับใครนะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ 7ถ้วยของความคิดถึง การอยากที่จะเข้ามาใกล้ๆกับคุณนะคะ มันเป็นความคิดถึงมากๆเหลือเกิน ทรมานอยู่ตรงนี้ มันเป็นความทั้งคิดถึงทั้งความสุขอะค่ะที่ปนๆกัน เพราะฉะนั้น อยากที่จะ เข้ามาหาคุณชิดใกล้นะคะ มากอด มาอยู่ใกล้ มาแบบเจอ มาทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ใจมันต้องการ แค่ได้เจอหน้า แค่ได้ส่องก็มีความสุขแล้วนะคะ ยังคงทำได้แต่การอยู่นิ่งๆเฉยๆ หวงแหนคุณถึงหวงคุณอยู่ไกลๆนะตอนนี้ และก็ได้แต่เฝ้ามองแล้วก็เฝ้ารอคอยนะคะ เพราะฉะนั้น The Oracle Card ใบนี้ก็จะเป็นอารมณ์ของความเหงา ความเศร้า การรอคอย ความคิดถึงล้วนๆเลยค่ะ คนกองที่2 เขาคิดถึงคุณ ได้แต่เฝ้ามอง จินตนาการถึงคิดถึงมากๆอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นความคิดถึงปนกับความโหยหานะคะ ความเสน่หา ความหลงไหล ความรัก เพราะฉะนั้นเขารู้สึกดีแล้วก็หวงแหนถึงหวงคุณอยู่ไกลๆนะคะ ไม่อยากที่จะปล่อยคุณไปไหนเลย ได้แต่เก็บความรู้สึกนั้นน่ะนะคะ นัวเนียอยู่คนเดียวนะคะ หือหืออย่างงู้นอย่างนี้ เหมือนกับว่า เอ๊ะ คุณทำอะไรวันนี้นะคะ โพสโซเชียลอย่างงู้นอย่างนี้นะ ถ้าคุณไม่บล็อกเขา แต่ถ้าคุณบล็อกเขาก็คงจะได้แต่คิดถึงอะค่ะ คิดถึงเรื่องราวต่างๆมากมายในอดีตที่ผ่านมา แล้วก็คิดถึงตัวตนของคุณว่าเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานของคนกองที่2 เขาเศร้าใจแค่ไหนเมื่อไม่มีคุณ คิดถึงคุณหนักมากๆค่ะตอนนี้นะคะ แล้วก็ส่องหามองหายังคงนิ่งเพื่อ ต่างคนต่างนิ่ง นิ่งเพื่อข่มความรู้สึกนิ่งคอยนะคะ หวงแหนความรู้สึก หวงแหนคุณอยู่ไกลๆณตอนนี้อยากเจออยากที่จะไม่อยากให้คุณไปไหนเลยนะคะ รู้สึกพลังของความคิดถึงมันล้นมากๆอยู่ตรงนี้นะ คนกองที่2นะคะ แล้วก็ หวงแหนหลงไหลคุณเหลือเกิน ความหลงไหลแล้วมันอยู่ภายในความรู้สึกนะคะ ของคนคนหนึ่งตัวเองอย่างเราชอบใคร อย่างเราชอบใครหรือว่ารักใครหลงไหลใครแล้วก็เก็บไว้ในใจใช่ไหมคะ มองรูปภาพส่องอย่างง้นงี้หลงไหลแบบนั้นหลงไหลได้ปลื้มนะคะ เพราะฉะนั้นคิดถึงคุณมากคนกล่องที่2ก็ประมาณนี้นะคะ ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็อะไรดีๆนะแหม่พลังนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กองที่3ค่ะ ขออภัยนะ กับ topic ของเราวันนี้ค่ะ เรามาดูซิว่าเขาเศร้าใจแค่ไหนนะคะ เมื่อไม่มีคุณนะคะ คนกองที่3ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่3ค่ะ เขาเศร้าใจแค่ไหนเมื่อไม่มีคุณนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ 1เหรียญ เศร้าใจและอยากขอโอกาสนะคะ ขอโทษ ขอพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เป็น1เหรียญคืออยากได้โอกาส นะคะ อยากที่จะเข้ามา offer คุณนะคะ อย่างที่บอกเนาะ อยากได้โอกาสนะคะ 5ดาบ คืออยากได้โอกาสพูดคุยนะคะ อยากได้โอกาสจากคุณนั่นเอง รอคอยโอกาสจังหวะช่วงเวลาที่ดีเข้ามาพูดคุยเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา ให้มีความเข้าใจนะคะ คุณกับเขาอาจจะทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหากันเกิดขึ้น ไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น มีปัญหาขัดแย้งกันแหละ มันรู้สึกว่า เป็นการที่ขอโอกาสจริงๆนะคะ ขอโอกาสแล้วก็รอโอกาสจากคุณนะ จะได้ส่งข้อความหาคุณไหม จะได้พบเจอและพูดคุยกันอย่างเปิดเผยหรือเปล่า จะมีโอกาสนั้นเข้ามาอีกหรือเปล่า The Day ตัดคุณไม่ขาดคิดถึงคุณนะคะ เศร้ามีความเสียใจแน่นอนนะคะ ทำยังไงดี คุณยังอยู่ในหัวใจในความรู้สึกของเขามากๆอยู่ตรงนี้เลยนะคะ จะตัดก็ตัดไม่ขาดอยู่แล้ว อยากที่จะกลับมาเริ่มต้นและเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ เดินหน้าสู่สิ่งที่ดี และทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นรูปธรรมจริงๆ เกิดขึ้นจริงๆ เพราะฉะนั้นอยากได้โอกาสจากคุณจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการขอโทษนะคะ เป็นการ พูดจากันแบบ ตรงไปตรงมาเป็นแบบผู้ใหญ่ เขาอาจจะทำให้คุณร้องไห้เสียใจนะคะ ในวันนั้น The Sun ว้าว เป็น passion ของธาตุไฟนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบดูเป็นพลังต่างชาติ หรือว่าเป็นคนแดนไกล หรือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้เนาะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆ เป็นดวง เป็น The Sun ที่เฉิดฉายเริ่มต้นกับความสัมพันธ์นะคะ เริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งกลับมาเป็นโลกแห่งความสดใส ความสุขสดใสกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งมากๆเลยนะคะ มากๆที่สุดเลยด้วย เพราะเขาไม่สามารถที่จะทำใจอยู่คนเดียวได้ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณให้สดใสแล้วก็โลดแล่นนะคะ ตัวตนของเขาคือ King of Cups นะคะ ราชาถ้วย ธาตุน้ำนะคะ แล้วก็ธาตุไฟด้วยก็ได้ เขามีความเป็นผู้นำ เขามีทั้งเหตุผล มีทั้งอารมณ์ควบคู่กันไป คนคนนี้ดู friendly ดูดี มีเสน่ห์มากๆ คุณกับเขาอาจจะมีความที่อยู่ไกลกัน หรือว่า มีความแตกต่างกันก็ตาม พลังงานเขาดู The Sun ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ อาจจะมีความเป็นผู้นำมากๆ ดูเท่ ดูมีเสน่ห์มากๆ และเป็นคนที่มีเหตุผลแล้วก็อารมณ์ เพราะฉะนั้นจะรู้สึกว่าการแสดงออกของเขาไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไปอยู่ในขั้นพอดี และเป็นคนที่ให้เกียรติผู้คนด้วยนะคะ friendly ดูดีมีเสน่ห์แล้วก็ให้เกียรติผู้คน เป็นที่ปรึกษาคนอื่นได้ดี ดูเป็นคนที่อบอุ่นมากๆ อัธยาศัยดี น่ารัก friendly ขี้เล่น ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นคนที่ชิลๆ สบายๆ สมถะสมถะ ถ้าประสบความสำเร็จแล้ว หรือว่าเป็นผู้นำ ก็จะเป็นคนที่แต่งตัวแบบว่าดูสบายๆ ชิลๆ นะคะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณใหม่นะคะ ได้ส่งข้อความหาคุณ ได้นัดเจอกับคุณ ได้ปรับความเข้าใจ ได้พูดคุยกัน และเริ่มความสัมพันธ์กันให้มันสดใส มีความสุข ซาบซ่านะคะ อะไรประมาณนั้นนะ และจะทำสิ่งนั้นให้ได้เหลือเกิน เพราะฉะนั้นเป็นการรอคอย ที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนั่นเองนะคะ เพราะเขาตัดคุณไม่ขาด นะคะ เพราะฉะนั้น Oracle Card ใบนี้ก็สื่อความหมายพลังงานของ A New Day การเริ่มต้นใหม่นั่นเองค่ะ ทุกคนเห็นไหมว่าพลังงานไปในทิศทางเดียวกัน The Sun กับวันใหม่ เขาอยากเริ่มวันใหม่กับคุณวันใหม่แห่งความรักความสัมพันธ์ ความสุขที่จะได้มีโอกาสเข้ามาขอโทษ ขอพัฒนาความสัมพันธ์ พูดคุยกับคุณ ขอเวลาพูดคุยกับคุณได้ไหมนะคะ เรามานัดเจอกันแล้วพูดคุยปรับความเข้าใจกับคุณได้ไหม เพราะตัดคุณไม่ขาดจริงๆนะคะ อยากที่จะได้สิ่งนั้น โอกาสนี้กลับมาเป็นวันใหม่ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ เป็นเกิดขึ้นแบบรูปธรรมจริงๆนะคะ อะไรที่ผ่านมาที่ทำให้คุณเสียใจหรือว่าที่ทะเลาะกัน เขารู้สึกนะคะว่า มันเป็นอะไรที่ ยอมแพ้หัวใจกับคุณจริงๆนะคะ นี่คือพลังงานของคนกองที่3 ไพ่สวยงามมากๆจริงๆนะคะ ทุกคนเป็นอะไรที่เหมือนกับวันใหม่อ่ะ อยากที่จะเป็นวันที่เป็นฟ้าใหม่ วันโอกาสใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น เขาเศร้าใจแค่ไหนเมื่อไม่มีคุณ หนักมาก เพราะตัดคุณไม่ขาดและอยากกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณใหม่แบบโชติช่วงอีกครั้งหนึ่งแบบมีความสุขมากๆ และก็อยากที่จะได้การ offer ดูแลคุณนะคะ การให้ของขวัญอะไรที่มันเป็นการขอโทษ เริ่มต้นใหม่อีกครั้งได้ไหม เพราะฉัน ตัดคุณไม่ขาดจริงๆ ฉันมีคุณอยู่ในหัวใจวนเวียนทั้งความคิดและก็ความรู้สึกนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะ คนกองที่3 ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ฝากไว้เป็นพลังงานนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปก่อนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ